วันนี้ครูมีแนวข้อสอบภาษาอังกฤษสำหรับเตรียมตัวสอบเข้าม .หนึ่ง ค่ะ โดยข้อสอบของเราเนี่ยเป็นข้อสอบที่เป็นแนวทางมาจากข้อสอบภาษาอังกฤษของโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มีความพิเศษเพราะว่าเป็นข้อสอบที่ทีมวิชาการของเราเนี่ยศึกษาแล้วก็วิเคราะห์แนวข้อสอบจริงๆมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจะค่อนข้างตรงกับข้อสอบจริงๆเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้เหมือนกับฝึกทำข้อสอบจริงๆไปเลย ครอบคลุมทั้งหมด หก เรื่องนะคะ เป็นเนื้อหาที่ตรงกับแนวข้อสอบจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง vocabulary Cloze test structure แล้วก็เรื่องบทสนทนาค่ะ มีทุกอย่างครบเลยค่ะ แนวข้อสอบของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งโรงเรียนชั้นนำในกรุงเทพ แล้วก็โรงเรียนประจำจังหวัดแต่ละแห่งที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ แนวข้อสอบของเรานะคะ ทั้งหมด สองร้อย ข้อ ราคาเดิม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเฉลยอย่างละเอียด คุ้มยิ่งกว่าคุ้มจริงๆค่ะ ข้อสอบราคาพิเศษนี้นะคะ มีจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะ โค้งสุดท้ายก่อนสอบรีบซื้อกันนะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ at TutorOnline หรือว่าสแกนได้จาก คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ